ตุ่มหรือว่าเผลอไปตรงนักแข้งเด็ดขาด ให้ผมอยู่แค่นี้พอนึกออกปะเพราะฉะนั้นคอรสอนของผมเนี่ยนะครับไม่ใช่ของผมหรอกในตัวเราซึ่งมีในตัวทุกคนอยู่แล้วเนี่ยทุกคนมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ของผมมันสะดีดเสดิร์ดอ่ะมันสะดีดเสดิร์ด มันมันอะไรอ่ะ fulfill ไปที่เจ็ดเอ่อเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นแจ่วฮ้อนไปนึกออกปะโอเคนะครับ ไปต่อ ทีนี้เท่าที่ผมเจอนะครับก็ทุกคนก็เข้าเข้าค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะฮะ เอาล่ะ เฮ้ยตัวกินข้าวยังคะตอนนี้มันน่าจะเป็นว่า แจ่วฮ้อนไหมคะ แจ่วฮ้อนไหมคะ ครสองไหมคะ โอเคนะ ไม่มีเช็คชื่อนะครับเออ โอเคอ่าได้มิกกี้บอกว่ายักษ์สาม บี ดี Pro นะครับ โอเคแจ่วฮ้อนนะอ่ะแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนอ่ะอ่ะเข้าแจ่วฮ้อนกันเข้าแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนตอนนี้เขียนง่ายๆก่อนเป็น เจ เอช เฮ้ยผมได้แจ่วฮ้อนมาคุณจะดูป่ะคุณหรือจะให้รีวิวตอนนี้แล้วไหม ผมได้แจ่วฮ้อนมาแล้วนะเป็นกล่องหนึ่งมาเลยโอเคนะ เมื่อได้แจ่วฮ้อนมาถามว่า แจ่วฮ้อนหนึ่งหนึ่งหม้อมีอะไรครับมีของผสม ไม่ใช่ของผสมนะ แจ่วฮ้อนหนึ่งหม้อมีของผสมไม่ใช่ผสม เมื่อแจ่วฮ้อนหนึ่งหม้อจะต้องมีอะไรครับ มีตัวรองแจ่วฮ้อนคือเตานะครับเป็นเตา ในเตามีอะไรครับมีแผ่นนะครับไม่ใช่ถ่านนะครับแผ่น แผ่นเสร็จปุ๊บต้องเป็นแผ่นแดนไม่ใช่แดงนะต้องถ่านแดน แล้วมีปูปะปูปะดังปูปะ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 นั่นคือควันฮ้อนนะครับ พอมีควันฮ้อนเสร็จปุ๊บไอตัวที่รองรับภาชนะของขอนผสมก็คือม่อนใช่ไหมครับไอตัวม่อนเนี่ยก็จะส่งผ่านอะไรครับ ฉับพลันนรันศิลป์ฉับพลันนรันศิลป์นะครับกระจรกระจายกระเจิดกระเจิงเห็นไหมครับนี่เห็นไหม อย่าลืมนะว่าหม้อหม้อเนี่ยนะครับหม้อเนี่ยนะฟังให้ดีนะหม้อ อยู่บนอะไรครับกระเจิดกระเจิงแต่ของผสมไม่โดน ไม่โดนอะไรครับไม่โดน แผ่นเด่นเด่น เมื่อไม่โดนแผ่นเด่นเด่นเอ๊ะแล้วทำไมมันเดือดปุดปัดปุดปัดได้ยังไงเออเออมันเดือดปุดปัดปุดปัดได้ยังไงชัดเจนนะชัดเจนนะ เมื่อเดือดปุดปัดปุดปัดของผสมเดือดผ่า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 พระผ่าผ่าพระผ่าผ่าพระผ่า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 เนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้เสร็จปุ๊ช เสร็จปุ๊ชนะครับมันเดือดพระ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 เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเอาเสียงนี้ไปทำ เป็นไวรัลแล้วคุณก็ตัดไปเฉพาะอีส่วนที่มันแหกปากแล้วก็พอดีอ่ะผมไม่ต้องเป็นคนปกติพอดี